สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับกับ VG card shop นะในชุดของ R Revival Buddy นะครับ s-sp03 นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดของฮีโร่นะเป็นสายของ Dark Hero นะครับ ราชันผู้ฆ่ากล้าก้าวเขานะมุคุโระ Re:b ครับ เป็น Omni Lord นะครับ ไม่เกี่ยวกับเหตุผลหรอก แค่อยากจะปกป้องรอยยิ้มมันก็เท่านั้นนะครับ จ่าย gauge หนึ่งครับ หากเรา transform ด้วยการ์ดนี้ครับ สามารถตีได้แม้มี monster ในช่องกลางครับ แล้วมีเคาน์เตอร์ครับ หากเรา transform เป็นการ์ดนี้สามารถจ่าย gauge หนึ่งครับ ถ้าจ่ายจะ call Omni Lord เนะหรือว่า Dark Hero ไม่เกิน1ใบจากมือเราโดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับ และจนกว่าจะออกจากสนามนะครับ จะกลายเป็นไซส์0เนอะการนั้นก็เสกให้ถ้าเป็นไซส์0ได้นะแล้วมี Double Attack แล้วก็มี Transform ด้วยนะครับ ในชุดนี้นะครับจะอยู่ในชุดของชุด RB03 เนอะ s-sp03 นะครับแอดมินจะมีลงแบบแยกใบเนอะแล้วก็มีลงแบบฟอยล์ด้วยเช่นกันเนอะมี description แยกนะครับสามารถที่จะไปกดอุดหนุนกันได้นะครับ โอเค ต่อไปครับกับ UFO ดาวอังคารทาโกสุเกะ Re:b ครับทาโกสุเกะนะครับกับเป็น ride เนอะความสามารถ ride นะครับ จ่าย gauge หนึ่งครับทาโก beam เปรี้ยๆนะครับ ในระหว่าง Attack Phase ของทั้งสองฝ่ายครับ จ่าย1 life ครับ ถ้าจ่ายประกาศชื่อ 1 ประเภทนะครับ ดูการ์ดในมือคู่แข่งทั้งหมดครับ ถ้าคู่แข่งมีการ์ดประเภทเดียวกับที่เราประกาศไว้เนี่ย ยิง life คู่แข่ง 2 เลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดมี 3 ใบเนี่ยจะได้จั่ว 2 ใบด้วย ใช้ได้ 1 ครั้งใน 1 turn นะ เวลาเราเลือกเนี่ยเลือกได้ทั้ง monster เวทมนต์ item ไม้ตาย flag หรือ monster ไม้ตายนะครับ เท่ากับว่าเราเลือกไม้ตายเนี่ยกับ monster ไม้ตายนี่ต้องแยกกันเนะเพราะว่ามีตัวเลือก 6 อันเราเขียนไว้นะครับ ถ้าจะบอก monster ไม้ตายก็ monster ไม้ตายแยกเนะต่อไปครับกับนักรบเครื่องแบบเบลเซอร์ฟิล Re:b ครับ โอ้ยน่ารำคาญจะตายครับ รีบจัดการให้จบๆไปนะครับ จ่าย gauge หนึ่งครับเบลเซอร์ฟิลครับจับความสามารถใน Attack Phase นะครับ call ใน Attack Phase ได้ด้วยนะ โดยจ่าย call cost นะครับ แล้วก็หากเรามีฮีโร่ในสนามครับ ไซส์การ์ดนี้จะลดลง 2 ด้วยนะ และ power ได้บวกขึ้นอีก 8,000 นะครับ บวกแค่ตัวเองนะบวกแค่ตัวเองแล้วก็มี critical บวก 1 นะครับ เมื่อการนี้ตีครับ หากเรา transform ด้วยฮีโร่ครับ จั่ว 1 ใบแล้วก็ยิง life คู่แข่ง 1 หน่วยด้วยนะครับ มี penetrate นะครับ ก็ไม่ได้ตีรัวอะไรเนะแค่ตีได้ทีเดียวแต่ตีแรงครับ บวก cri หนึ่งเจมโคนออริจินเบเกอร์ Re:b ครับ ก็เรียกว่ากลับมานะ ใครอยากจะหาแบบฟอยล์เนอะแอดมินก็มีลงแบบฟอยล์ในชุดนะออกมาในอนาคตก่อนแล้วนะครับ กับนำ monster ไม้ตายที่ติดชื่อต่างกันนะจากบนมือหรือใน drop เราไม่เกิน 3 ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้และจ่าย 2 gauge นะครับ มีเคาน์เตอร์ครับ หากการ์ดนี้มีคำว่าเซต้านะหากมีคำว่าเซต้าหรือเจมโคนอยู่ในสนามครับ call การ์ดนี้จากมือโดยการจ่าย call cost นะเรียกว่าเป็นการ counter call ไม่เกี่ยวกับการจำกัดว่าใช้ monster ไม้ตายได้1ครั้งใน1 turn นะครับ ก็ ความสามารถนี้นะการ์ดนี้จะไม่ถูกถอด soul กันถูกยกเลิกความสามารถของการ์ดคู่แข่ง และได้รับความสามารถทั้งหมดของ monster ไม้ตายที่ไม่มีคำว่าเจมโคนอยู่ในชื่อการ์ดนะครับ ก็เรียกว่าก๊อป skill นะ skill เมื่อเข้าสนามก็สามารถใช้ได้นะเพราะว่าเข้าไปตั้งแต่เป็น call cost แล้วเช่นกันนะครับ ต่อไปครับกับกองเรือที่ 5 ชั้นโคโยมิซัสึกิ Re:b ครับ เมื่อเรา station นะครับนำ monster ในช่อง drop เราไม่เกิน 2 ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ครับ ได้ 2 soul นะ ได้ soul เพิ่มอีก 2 soul นะ station ด้วยการจ่าย 3 gauge แล้วได้ 4 soul จากกองเลยนะครับ และมีเคาน์เตอร์ครับ ใน Attack Phase ของทั้ง 2 ฝ่ายครับนำคูทูเปอร์ครับไม่เกิน 2 ใบจากบนสนามของเราเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ครับ หากนำเข้า soul 1 ใบหรือมากกว่าเนี่ย call คูทูเปอร์ไม่เกิน 2 ใบจาก soul ของเราโดยการจ่าย call cost ด้วยนะใน Attack Phase เนะก็คือ เอาในสนามได้นะหยุดดูดเข้าในสนามแล้วก็ call ได้อีก 2 ใบนะใช้ได้ 1 ครั้งใน 1 turn นะครับ โอเคนะครับ ก็สายของ ฮีโร่นะก็จะมีสายเรือรบนะเจมโคนนะครับฮีโร่หญิงนะอันนี้ทาโกตุเกะนะนี่ใส่ได้ทุกสาย แล้วก็สายของมุคุโระดาร์คฮีโร่นะครับ ถ้าใครสนใจที่ก็สามารถสั่งซื้อใน description ด้านล่างนะสามารถกดอุดหนุนได้นะครับ วันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย